ครับสวัสดีครับวันนี้เรา ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เรามากรีดหลังไว้นะครับกรีดหลัง ต้นที่เราเสียบ ข้างนะครับ แปลงนี้ ร้อยกว่าต้นนะครับ ที่ผมได้ทำการเสียบ ข้างไว้ เมื่อ ยี่สิบ วันที่ผ่านมา นี่นะครับ วันนี้เรามา แต่งดูนะครับเพราะว่าเออมันติดแล้ว เมื่อวันก่อนผมมากรีดหลังไว้เวลาอายุครบสิบหกวัน ที่เรากรีดสิบหกวันก็เพราะว่าฝนมันตกเยอะ ที่จริงแล้วมันอยู่ที่ประมาณยี่สิบวันนะครับถึงจะกรีดหลังได้ วันนี้ เรามาดูกันครับว่ามันจะติด เยอะไหม นี่นะครับ ติดแบบนี้ แสงนะครับแสงเข้าดูไม่ค่อยชัดด้วย นี่นะครับยอด ยอดแตกแล้วนะครับ นี่นะครับวันนี้เรามามามากันนะครับเราไม่ตัดนะครับเราเรา เรากันไว้ให้ ช่วงบนเนี่ย ไม่มีคุณถือกล้องให้ด้วยครับตามยาก นะครับใช้คัตเตอร์ กันแผลนะครับกันกันแบบนี้ให้รอบเลยเราไม่ตัดครับ ถ้าจะตัดก็ได้นะครับ วันนี้อุปกรณ์มาไม่ครบนะครับ ก็เลย กรีดกันไว้แบบนี้ เพื่อไม่ให้น้ำเลี้ยงขึ้นยอดนะครับ เรากันไม่ให้น้ำเลี้ยงมันขึ้นยอดให้มันเลี้ยงยอดที่เราเสียบไว้ นี่ครับเป็นเทคนิคของผมนะครับทางเพจทุเรียนป่าน้าแยนะครับ หรือช่อง YouTube นะครับช่องทุเรียนป่าน้าแยด้วย เนี่ยเราเว้นกิ่งไว้หนึ่งกิ่งนะครับ กันด้านบนนะครับ นี่ครับยอด มืดนะครับแสงเข้ากล้องดูยาก นี่นะครับ วันก่อนที่ผมมากรีดไว้หกวันที่ผ่านมาครับเนี่ยวันนี้ยอดก็ แตกแล้ว เดี๋ยวไปหาต้นที่ ไม่ดูแตกดีกว่า นี่ครับ นี่ครับถ้าเป็นต้นไซส์ขนาดนี้นะครับไซส์ขนาด ขนาดนิ้ว ขนาดนิ้วแม่มือนะครับสวยนะครับต้นขนาดนี้ เหมาะสำหรับการเสียบก้างเลยนะครับผม นี่ครับเป็นรอย ที่ก้างก่อๆนะครับมีเจ้าก่อก็มาเสียบไว้ก่อนแล้วมันไม่ติด ก็เสียบไว้เยอะมาก ครับ นี่เป็น ที่ผมมาทำไว้นะครับ นี่ครับเราเสียบ แล้วก็กรีดหลังไว้แบบนี้ ให้ยอดมันดันขึ้นมาเองครับ แล้วตอนนี้มันติดแล้วเราก็มากรีดกัน กันเหมือนต้นที่ผ่านมาแล้วครับ ครับครับสำหรับท่านที่สนใจในทางด้านการเกษตร ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ คลิปหลังจะลง ให้ดูอีกครับผม ครับขอบคุณครับ